สวัสดีค่ะ ภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วจ้า วันนี้นะคะ แต่จะมาสอนประโยคภาษาญี่ปุ่นประโยคนึงนะ ซึ่งเป็นประโยคที่ง่ายที่สุดในโลก สวัสดีค่ะ Japan Station ภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะอย่างที่เกริ่นไปต้นคลิปก็คือเราจะมาสอนประโยคที่ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็สามารถหยิบยกเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ ก็คือประโยคที่มีความหมายว่า โอเคค่ะ นั่นเองค่ะ ก็คือคำนี้ค่ะ ให้โอเคเดสให้โอเคเดสนะคะคำว่าให้ก็คือครับค่ะนะคะ ค่ะ แล้วก็โอเคเดสโอเคค่ะ แค่นี้เองง่ายมากนะคะ เพราะว่าคำว่าโอเคมันก็คือเป็นทับศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราแปลงร่างคำว่าโอเคให้กลายเป็นภาษาญี่ปุ่น เราก็แค่เติมคำว่า des เข้าไปหลังคำว่าโอเคนะคะ มันก็จะกลายเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วค่ะ ก็จะกลายเป็นโอเคเดสโอเคเดสก็จะแปลว่าโอเคค่ะ นั่นเองค่ะ เห็นปะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ คราวนี้นะคะด้วยความที่คำว่าโอเคเดสเนี่ยมันง่ายเกินไปเนาะพวกเราที่ดูคลิปต่ายมานะคะน่าจะสามารถเลียนแบบได้ทันทีนะคะ คราวนี้แต่จะเสริมให้อีกนิดนึงละกันเนาะในกรณีที่เราต้องการจะถามเขากลับไปบ้างนะคะว่าเฮ้ยโอเคไหมคุณโอเคไหมประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถใช้ประโยคเดียวกันได้นะคะ ก็คือประโยคเมื่อกี้เลย ตัดให้ทิ้งไปก่อนเนาะให้ไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้ถ้ากรณีที่เราจะถามนะคะ เราก็ใช้คำว่าโอเคเดสเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือเราจะเติมคำคำหนึ่งนะคะ เราจะเติมคำว่ากะนะคะ คือคำนี้เนาะเข้าไปท้ายประโยคนะคะ เพื่อทำให้รูปแบบประโยคเนี่ยมันกลายเป็นประโยคคำถามนะคะ เพราะว่าไอตัวกะกะเนี่ยถ้ามันห้อยท้ายปุ๊บมันจะเป็นเหมือนตัวนี้เนาะตัว question mark ตัวที่บอกว่ามันคือคำถามนะคะ แล้วเสียงของเขามันจะสูงขึ้นไปนิดนึงนะคะ จากโอเคเดสที่แปลว่าโอเคค่ะนะคะ ก็จะกลายเป็นโอเคเดสกะโอเคเดสกะนะคะ ตัวกะเสียงสูงเห็นไหมโอเคเดสกะโอเคเดสกะเสียงมันจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ ก็จะกลายเป็นโอเคไหมคะ ประมาณนี้เนาะให้เราจำคล้ายๆกับคำว่าไหมภาษาไทยอะค่ะโอเคไหมโอเคไหมเห็นปะสังเกตปะคำว่าไหมเสียงมันสูงเนาะภาษาญี่ปุ่นคำว่ากะตรงเนี้ยเวลาเป็นคำถามมันก็เสียงสูงเหมือนกันนะคะก็จะกลายเป็นโอเคเดสกะโอเคเดสกะนะคะ ง่ายใช่ไหมล่ะ คราวนี้เราก็สามารถนำรูปแบบประโยคนี้ไปใช้ได้ทั้งสองฝั่งแล้วเนาะฝั่งที่เป็นคนถามก็ถามได้นะคะโอเคเดสกะโอเคไหมคุณโอเคไหมประมาณนี้เนาะกับอีกฝั่งหนึ่งคือเวลาเราถูกถามว่าเราโอเคไหมเราก็สามารถตอบได้ว่าโอเคเดสก็คือโอเคค่ะนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้รูปแบบประโยคนะคะที่ง่ายที่สุดในภาษาญี่ปุ่นแล้วนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญแล้วก็แต่ก็ย้ำทุกคลิปทุกครั้งก็คือ สิ่งสำคัญของการเรียนรู้ภาษาก็คือการเลียนแบบนะคะ แล้วก็การนำไปใช้จริงนะคะ ถ้าคุณรู้แต่คุณไม่ใช้นะคะ ภาษามันก็จะไม่เกิดประโยชน์ ก็อยากให้ทุกคนสนุกกับการเรียนรู้ภาษาค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย มาตาเน